กล้องพร้อม slate พร้อม ทุย action
เอาละคุณผู้ชมครับ บอกแล้วนะฮะว่าเรามาเยือนถึงที่นี่คุณชาฮะจะเจอเจ้าสำนักทั้งทีเนี่ยต้องเจอแบบ grand หน่อย grand opening นะฮะวันนี้สวัสดีครับคุณ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
อ๋อง
ค่ะ
ครับพี่สวัสดีครับพี่ชา
สวัสดีค่ะ
นะฮะวันนี้ผมกับชาเนี่ยมาเที่ยวนะครับนครปฐมซึ่งไม่ไกลเลยนะจริงๆแล้วเดินทางมาแป๊บเดียวนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ได้เห็นคลังสมบัติดีกว่าที่เป็นรถ custom นะฮะที่นี่เนี่ยทำหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถอเมริกันช่วงล่าง ปรับโช้คยกสูง ตี body ทำรถ project นะฮะสองล้อสี่ล้อทำได้หมดอืมคุณชามานี่เห็นแล้วอยากจะทำอะไรไหมฮะ
ทำหมด ตกใจ
ตกใจไหม
ตกใจ
วันนี้อัปเดตหน่อย ปี สองพันสิบห้า คุณอ๋องฮะ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งให้คุณผู้ชมครับ
ก็สวัสดีรายการแฟนคลับรายการเรชโชว์ด้วยครับ
นะฮะ คุณอ๋องก็ทำไมนี่คุณชาติมีคำถามนี่ คุณมีคำถาม
แล้วทำไมถึงชื่อ Mac Custom Shop
อ่าแม็กคำว่าแม็กเนี่ยมันมาจากคำว่าเม็กซิกันครับ
อ๋อ
อ่า
ครับ
โอเค
เพราะเมื่อกี้เขาถามผมว่าทำไมไม่ใช้ว่าอ๋อง
แต่
Custom Shop
ครับ
เออ
คือ คือคือ ผมไม่ชอบเอาแบรนด์เอาชื่อตัวเองอะไรมามาสร้างแบรนด์คือเราเอาชื่อให้มันเป็นสากลเลย
อืม เอาให้เป็นสากลดีกว่า
อ่าแต่เราตัดให้เหลือคำนิดหน่อยให้เหลือ Mac Custom Shop ไปเลย
ฮะ คุณอ๋องไปเรียนรู้วิชาการนำสีเกรดหรือว่าการการออกแบบหรือดีไซน์อะไรพวกนี้ที่ไหนอะ
ทำได้ คือคือขั้นแรกเมื่อก่อนเลยคือเราชอบแนวรถอยู่แล้วแต่เราไม่ได้แบบไปสนใจเรื่องสีเรื่องอะไรมาก
ครับ
คราวนี้เราก็พอเห็นฝรั่งมันทำเฮ้ย พอออกแบบรถเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นสีประมาณนี้โทนนี้แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะใส่
อืม อื ม
texture ไปแบบไหนไปมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเอง
ครับ พูดถึงโปรเจกต์รถในปี สองพันสิบห้า นะฮะเห็นบอกปีนี้วางแผนออกงานเยอะเลย
ครับ
นะฮะมีอะไรบ้างครับ
ก็ ก็ปีนี้จะทำน้อยกว่าปีหน้า
ครับ
แต่ว่าเน้นให้มันให้รถมันมันมันดูน่าน่าชมมากขึ้น
ครับ
คือแบบคนเห็นแล้วโหเตะตาเลยครับ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจความหมายคำว่า custom
ครับ
จะเรียกว่ารถ custom ได้เนี่ยต้องทำอะไรบ้างฮะ
custom เนี่ยคือ แนวของอย่างพี่ชาชาชอบแนวอย่างเงี้ยคือว่า อ่าสร้างวางมาวางวางแบบมาว่าต้องเป็นอย่างนี้นะ
อืม
คือคือแบบ
มีโปรเจกต์ในใจ
ใช่มีโปรเจกต์ในใจแล้วผมก็จะเอาเอา custom ของผมเนี่ยไปเชื่อมกันว่าเฮ้ย ทำแล้วพี่พอรถออกมาแล้วโหลงตัวกับพี่ที่พี่ต้องการ
เออ
คือลูกค้าเนี่ยเวลาผมไปออกงานอย่างเงี้ย
ครับ
คือพี่เดี๋ยวผมทำเต็มที่เลยเอาแบบนี้กับแบบนี้พอมาถึงร้านจริงๆพี่ตัดบางคนเนี่ยอย่าให้อย่าให้เยอะเกินไปโอ้พี่ถ้างั้นพี่ไม่ต้องทำแล้วพี่กลับไปเลยดีกว่า
เออเอาเดิมๆดีกว่า
คือคืออย่างนั้นอ่ะคือทำแค่นั้นอ่ะมาทั้งคันแล้วมาตัดบางโคลนอ่ะ
เพื่ออะไร
คือคือมันไม่ใช่คำว่า custom ใช่ครับ
อย่างนี้ถอดมาก็ได้ เห็นบอกว่าต้องเอ่อมีเอากระดาษแข็งหรืออะไรมาสร้างแบบก่อนจัดทรงรถก่อน
ใช่ ใช่ครับ
ตรงนี้ยังไงฮะ
คือ เรา ถ้าเกิดเราเราไม่ทำเนี่ยแล้วเราทำออกมาแล้วเนี่ยมันไม่โดนใจลูกค้า
ครับ อ๋อคือคุณอ๋อ
เราถึงต้องมีการออกแบบก่อน
ออกแบบจัดทรงแล้วก็ส่งไลน์หรือส่งรูปหรือให้ลูกค้ามาดูก่อน
ใช่ครับเพื่อให้ดูเออโอเคตรงนี้ลงมาแค่นี้พอแล้วนะตรงนี้ขึ้นไปแค่นี้พอแล้วนะแล้วหรือมาลองขี่ลองนั่งเฮ้ยมันมัน
อืม ครับ อืม position
เหมาะกับสมรรถนะตัวเองแล้วอะไรประมาณนี้
อ๋อคุณอ๋องคิดว่าอะไรทำให้เรียกว่าหลายคนเชื่อถือแล้วก็เชื่อมือในการที่เอารถสุดรักของตัวเองหนึ่งคันเนี่ยไม้คุณอ๋อง custom หรือผ่าหรือว่าอะไรเงี้ยคิดว่าจุดเด่นของร้านเราคืออะไรฮะ
เอ่อผมเคยถามลูกค้า
ครับ
ลูกค้าอยู่คนหนึ่งคือคือเขาบอกว่า บอกเนี่ยยกไปคุณหน่องเลย คือ อะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่เอาไอเดียของคุณหน่องเนี่ยลงเข้าไป
อืม
คือผมจะไม่เอาไอเดียของผมอะลง
ครับ
คือให้เอาไอเดียของของคุณอ๋องเลยมีอะไรใส่ไปได้เลย
อ๋อยัดไปเลย
ใช่คือเนี่ยผมผมผมก็คิดว่าสไตล์
อ๋อ เขาต้องเชื่อใจล่ะ
ใช่คือคือตัวเราเป็นสไตล์ที่ตัวเรามากกว่านี้
อันนี้ด้านหลังนี่รถใครนะครับเนี่ย
อันนี้พี่กิกนายครับ
เออรถคุณกิ่งนะฮะอันนี้ก็ถูทำแบบชุดใหญ่เหมือนกัน
ครับ คันนี้แต่งเยอะเลย
แต่งเยอะมาก
ตอนแรกตอนแรกจะขายนะผมบอกเลยขายผมเอาเอง
เออคือคืนเสียดาย
เพราะมันเป็นสปริงเกอร์ปีสุดท้ายของฮาร์เลย์แล้ว
อ๋อ
คือตอนนี้ราคา up มากเลย
เหรอฮะ
สปริงเกอร์ crossbone
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ครับ
เป็นล้านแล้วครับ
เป็นล้านแล้ว
ตอนที่พี่กิกซื้อไปแปดแสนกว่าบาท
แปดแสนกว่าบาท
แต่ตอนนี้ราคานะตอนนี้ เห็นเห็นในเว็บขายกันเกือบล้านล้านหนึ่งแสนอ่ะ
เพราะอะไรราคาถึงขึ้นเพราะพาเล่ไม่ผลิตแล้ว
คือมันไม่ผลิตสปริงเกอร์แล้วแต่อนาคตผมว่าผลิตแน่นอนแต่มันเป็นการตลาดของฮาร์เลย์
อ๋อ อืมแต่เครื่องก็ต้องเป็นซีโว
ใช่
ตัวใหม่แล้ว
ครับ
นะฮะก็จะไม่ใช่เจ้าตัวนี้
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เรามาพูดคุยคอนเซปต์กันแล้วก็แน่นอนนะฮะปีนี้ก็จะมีเปลี่ยนทำเปลี่ยนออกไปเป็นคอนเซปต์ของเราที่ทำกันเองนะฮะกับเจ้า
ครับ ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู Cafe Racer ด้านหลังคุณผู้ชมถ้าไม่เห็นเนี่ยมองออกว่าเป็น
ครับ
บี เอ็ม คุณชายยิ้มอะไร
ไม่มีอะไรค่ะยิ้มเฉยๆจะไม่ทำหน้าบึ้งได้ยังไงเราถ้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ทำไมอ่ะผม เออ ดูไม่ออกว่าเป็น บี เอ็ม อันนี้อันนี้ให้ผมให้โจทย์ว่าอะไรคุณหนองถึงทำออกมาได้เป็นทรงนี้
ครับ คือทำไงก็ได้ให้วัยรุ่นให้มันดูโหดมากที่สุด
อ่า
อ่าครับคราวนี้ผมก็แบบ
อันนี้ต้องบอกว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยจริงๆนะ
โหทุกอย่างเลยครับ
ดูหน้ามันเนี่ยมันอะตัวอะไรมันเหมือนเอเลี่ยนหลุดมาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
แล้วทรงเดิมมันถังมันเป็นอย่างนี้ป่ะคะ
ครับ อ่าคล้ายๆอย่างนี้แต่ว่าไม่ใช่อย่างนี้
เดี๋ยวเรามีรูป before after ให้คุณผู้ชม
ครับ
แล้วข้างหน้าก็ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ได้ชมอยู่แล้ว
ไม่เหมือนเลยครับ
คุณชาติไม่เคยเห็นของเดิมด้วยซ้ำอ่ะหน้า
ตัวนี้จะเป็น บี เอ็ม Touring ของเดิมมันจะเป็น Touring เลย
ครับ อาร์หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ อาร์เป็นตัวที่เอาไว้ขี่แบบนะฝรั่งขี่ขี่เที่ยวอ่ะ
ครับ ขี่เดินทางเลย ครับ
รถสบายๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ขี่หลับเลยนะ
หลับเนาะ
เดิมๆมันให้ขี่หลับเหมือนกัน
หลับกลางอากาศเพราะว่ามันสบายเกิน
ครับ ใช่ บี เอ็ม มันขึ้นชื่อเรื่องสบายอยู่แล้ว
ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ถูกใจ
ครับ
สาย custom
ใช่
ก็ต้องมา custom หน่อย
ครับ
นะครับต้องบอกว่าสีเสือคุณอ๋องทำเนี่ยอย่างเช่นพวกสีเกล็ดพวกนี้ใช้เวลาทำนานไหมถ้าแบบแล้วคุณอ๋องสามารถทำรถรถเก๋งสี่ประตูได้ไหมถ้าเอามาทำได้
ทำได้ครับ ได้ ให้รถอะไรมาก็ทำได้หมดทำ
อื ม
แต่ว่ามันจะใช้ระยะเวลานานนิดหนึ่งเพราะว่า มันต้องใจเย็นๆทำให้สีให้เกล็ดมันเสมอเท่ากันทั้งรถทั้งคัน
ครับ อืม
คือวันนี้เราจะพ่นตรงนี้แล้วพรุ่งนี้จะพ่นอีกที่หนึ่งไม่ได้นะคือต้องพ่นให้วันเดียวให้เสร็จเลย
อ๋อต้องวันเดียวให้เสร็จ
เราได้รู้ความสม่ำเสมอของเกล็ด มันให้มันเท่ากันให้หมด
อืม อันนี้ก็เหมือนกับการเพ้นเล็บนะข้างหน้าคล้ายๆกัน
ครับ
คิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าเหมือนมาก
นะฮะก็เรียกว่าแล้วที่นี่นอกจากการทำสีอะไรต่างๆแล้วสีเครื่องคุณออกมาทำได้
ทำครับทำได้ครับ
โดยที่ไม่ powder coating เหรอ
ไม่ครับคือผมใช้ ผมอันเนี้ยผม ผมผมมีต้นทุนจากฮาร์เลย์
ครับ
คือผมก็เอาสีของฮาร์เลย์เนี่ยมาทำเลย
อ๋อ
สีของฮาร์เลย์เนี่ยมันมันสามารถ สามารถทนความร้อนได้เป็นพันๆองศา
อ๋อสีเคลือบเครื่องเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
โดยที่ไม่ powder coating
คือ ครับ powder coat เนี่ยมันเป็น บางบางบางโรงงานเนี่ยมันมันกำหนดได้แค่สองร้อยหรือสามร้อยองศา
ครับ อ๋อมันไม่ทนเท่าเหรอ
ใช่เรา
คือมันจะละลายเหรอคะ
ใช่ครับถ้าเกิดว่ามันเกินสามร้อยองศาเงี้ย
สีเยิ้มแล้ว
มันจะพองเลย
อ๋อมันพอง
มันจะพองคือถ้าเครื่องทำความร้อนได้ห้าร้อยหกร้อยองศาเนี่ย
ครับ
พองแน่นอน
อืมแบบรถติดติดเป็นต้น
แต่สีฮะ ใช่ครับแต่สีฮาร์เลย์เนี่ยมันมันออกแบบมาให้เพื่อพ่นเครื่องโดยเฉพาะเลย
นะฮะ เพราะเครื่องฮาร์เลย์ร้อนมาก
ใช่ครับร้อนใช่
อยู่แล้ว มันไม่มีน้ำว่าน้ำอะไรเลยอืม
ครับมันฮาร์เลย์นี่จอดรถถ้าเกิด heat มากๆนี่ก็ดับไปเลย จอดติดไฟแดงก็ดับเลยแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวจอดเครื่องเย็นสักพักก็สตาร์ทติดเหมือนเดิม
อืมน็อกได้ ก็สตาร์ทติดคือเป็นรถที่เรียกว่าดูแลยากหน่อยนึงแต่ทนมาก
ใช่ครับ ครับ ทน
นะฮะถ้าอยู่ในประเทศเมืองร้อนในทรมานถ้าอยู่เมืองนอกไม่เป็นไรหรอก
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
อันนี้คือคอนเซ็ปต์เดี๋ยวคุณหนองครับแน่นอนฝากอะไรคุณผู้ชมฝากเบอร์ไว้ก่อนในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปเดินดูทัวร์หน่อยนะฮะฝากอะไรเกี่ยวกับ Max Shop หน่อยครับ
ก็ถ้าพวก แฟนคลับรายการเรชโชว์ที่ดูรายการอยู่อยากจะมาชมหรือว่าอยากจะปรึกษา ทางผมหรือว่าจะเข้ามาดูที่ร้านก็เชิญได้ตามสะดวกหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ได้เลยนะครับ
อืม
หรือว่าทาง Facebook หรือ Instagram ก็มีหลายช่องทางให้ให้ติดต่อกัน ครับ
ก็พิมพ์เข้าไป Mac Custom มี S นะฮะแล้วก็ Shop
ครับ
หรือว่าพิมพ์ Mac Shop ก็ได้ใน Facebook นะฮะไม่ต้องถามก่อนนอกจาก Harley บี เอ็ม หรือทรงต่างๆแล้วเดี๋ยวลูกค้าแนวอื่นน้อยใจอ่ะ S อง เอส อาร์ อะไรเงี้ยทำได้เปล่า
ก็ถ้าแนวอื่น อ่าแนวอื่นเราบอกเลยว่าเราไม่ถนัดแต่ถ้าอยากให้
อืม
คือแนวอื่นผมจะไม่รื้อเครื่อง
ครับ
แต่อยากให้ตีถังหรือว่าทำทำ fairing ใหม่
อืม
ทำ frame ใหม่พวกนี้ทำให้ได้
custom ให้ได้หมด
ใช่ครับ
แต่ไม่ยุ่งกับเครื่อง
อืม
ครับแต่ไม่ยุ่งกับเครื่องที่ไม่ยุ่งกับเครื่องเพราะว่าเราไม่ถนัดด้านนั้น
ถ้าไม่ถนัดก็ไม่เสี่ยงแต่ถ้าฮาร์เลย์จะทำได้หมด
ใช่ครับ ฮาร์เลย์นี่รื้อได้หมดเลย
แต่ว่าต้องต้องมั่นใจในฮาร์เลย์มาก
ครับ
นะเพราะอยู่
ก็เรามาด้านนี้แล้วเราต้องศึกษามาแล้วต้องเอาให้สุดเลยพอลูกค้าเผื่อมาปรึกษาอะไรเราได้แนะนำเขาได้
ตอบได้ ค่ะ
ครับ
ถูกต้องนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ชมโปรเจกต์ต่างๆดีกว่าของเอ่อมีทั้งคุณกิกมีทั้งคุณของผมเองมีทั้งใครอะเจสวรินทร์
เกต ครับ
ตอนนี้ยังอยู่นี่หมดเลยเหรอคะ
นะฮะ อยู่นี่หมดเลยเพราะเขาเพิ่งไปโชว์งานนนนนทบุรีมา
อ๋อ
ใช่โชว์นั้นงานนนทบุรี Bike Week
ไปวีคอ๋อแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีงานอะไรอีกไหมฮะ
ก็ แต่ผมไม่ได้ไปงานงานราชบุรี Bike Week ถ้าเกิดคนที่ติดตามก็เชิญได้ก็อันนี้ก็เป็นกลุ่มก๊วนเดียวกันแหละ
ไปดูได้
ก็
อ๋อ
เคยมาทำที่ร้านผมอยู่ก็สองสามคัน ก็ไปติดตามได้จะมีงานเนี้ย
ครับ อืม
รถ custom ก็เยอะเพราะว่ากลุ่มเนี้ยเน้นรถ custom แหละ
เล่น custom ก็คือไปให้มันเหมือนญี่ปุ่นน่ะเหมือนงานมูนไออะไรพวกเนี้ยนะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็ดีเมืองไทยจะได้มีอะไรแปลกขึ้น
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปดูโปรเจกต์ต่างๆกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ